ถอดมันออกมาก่อนนะฮะ พวงมาลัยก็จะมีร่องริมอยู่ ก็เก็บของเดิมไว้นะฮะ ยกร่องริมออกก็จะมีร่องอยู่นะครับก็ใช้ร่องนี้ เป็นตัวยึด เข้ามอเตอร์ได้เลย อันนี้มอเตอร์ก็ไม่มีอะไรมอเตอร์เกียร์ ต่อสวิตช์ อยู่ไหนวะ นี่สวิตช์เดินหน้าถอยหลัง ต่อแบต12 โวลต์ใช้ชั่วคราว ก็เจาะรูไว้เพื่อที่จะเอาน็อตยึดกันไม่ให้มันฟรีนะครับ นี่ก็สวมเข้าไปเลยไม่มีอะไรง่ายๆ เดี๋ยวมันถอย นะครับ นี่เราก็ สวมเข้าไปเลย หลังจากนั้นก็ใส่น็อตเข้าไป นี่นะครับผมใช้น็อตตัวเล็กๆเอง M4 ก็เพียงพอแล้ว แต่ว่ามือหนึ่งถือกล้องก็จะไม่ค่อยสะดวกนะครับ อาจจะทุลักทุเลหน่อย ไขประแจนะครับไขต่อนะครับ แล้วก็ไขน็อตเข้าไปในร่องริมเดิมเลยนะครับ ก็ น็อต M4 ก็จะพอดีกับร่องนะครับก็จะไปขวางเอาไว้ ใช้แค่พอตึงมือ <coughs> ตึงมือแล้วอ่ะ เสร็จปุ๊บ ก็ลองกดมอเตอร์ดู นี่นะฮะกดสวิตช์ดู เนี่ยหมุน เนี่ยหมุน นี่ <coughs> นี่ก็เปิดเครื่องกลึงดู เอารอบสักประมาณนี้200 กว่ารอบ ไงแล้วก็กดเดี๋ยวล็อกก่อนลืม ล็อกป้อมมีดก่อน ไม่ต้องมานั่งปวดข้อปวดแขนสวิงนะครับเวลานี่ แล้วก็กด นี่ ก็ดูเข้าไหม นี่ครับ ดอกก็กินเข้าไปง่ายๆเราก็ไม่ต้องมานั่งหมุนพวงมาลัยให้ปวดข้อมืออีกต่อไป นี่ฮะ นี่ฮะ เสร็จเราจะออกแล้วก็กดอีกทางหนึ่งแล้วจับมอเตอร์ไว้เหมือนประแจอันหนึ่งแค่นั้นเอง ไม่ต้องมาปวดข้อมือ ปวดแขนกันนะฮะทุ่นแรงได้เยอะสำหรับใครที่เน้นงานเจาะนะฮะ ผมว่ามอเตอร์เทคนิคนี้นี่ work เลย นี่ออกมาแล้วนะครับ จะสุดป้อม เดี๋ยว taper มันจะหลุดเนี่ยดูสเกลนะฮะ สเกลลดไปเรื่อยๆนะ ก็ถอยมาเรื่อยๆนะครับ ทีนี้ก็มาลองเจาะดอก8 มิลดูนะครับเมื่อกี้เจาะนำศูนย์ไปแล้ว ป้อมนี่ก็ไม่ค่อยดี โอเคล็อกป้อมก่อนนะครับ ทีนี้ก็ เหมือนเดิม กดสวิตช์ นี่ฮะ โอ้ขี้ออกมาสวยงามเลยนะฮะเพราะว่ามันจะ smooth กว่ามือเราหมุนมากฮะ มอเตอร์นี่มันจะเดินตลอด ขี้ไม่มีขาดนะครับ แต่ก็อาจจะขาดถ้าลึกมากๆตัวละ เนี่ย ง่ายกว่ามานั่งหมุนพวงมาลัยเยอะนะครับไม่ต้องปวดแขนปวดข้อมือนะฮะ กินก็กินเร็วนะ เนี่ยแป๊บเดียว ล่อไป10 มิลแล้วเราก็กดปล่อยๆก็ได้นะถ้าเราจะค่อยๆอ่ะ เนี่ยแป๊บเดียวเข้าไปประมาณ